สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาทำวิดีโอ3มิตินะครับหรือว่าวิดีโอ 3D 3D hologram แบบสวยๆกันนะครับซึ่งก็วิธีการทำก็ ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับตัดกระดาษนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมคางหมูนะครับผมโดยมีสัดส่วนด้านนี้นะครับ8เซนติเมตรนะครับแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยนะครับเราจะวัดขึ้นไป6เซนติเมตร ส่วนด้านบนนี้นะครับผม เราจะมีช่วงห่างนะครับ 1.5 เซนนะครับหรือว่า1เซนครึ่งแล้วเราก็แบ่งตรงกลางนะครับคือ 1.75 เซนนะครับผมแล้วก็เราก็ขีดเส้นมาตัดเป็นแบบอย่างนี้นะครับผมแล้วทีนี้สิ่งที่ต้องใช้นะครับผมให้เพื่อนๆนะครับหาพวกแผ่นพลาสติกนะครับผมหรือว่าเป็นพวก พลาสติกขวดอะไรใสๆอย่างเงี้ยนะครับผมเอามาทำเป็นแบบนะครับแล้วก็เราก็เอา แบบตัวนี้นะครับไปทาบแผ่นพลาสติกแล้วก็ทำการตัดนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ผมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนี่ เราตัดมาทั้งหมด4แผ่นนะครับผมนี่ผมตัดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ได้4แผ่นแล้วนะครับนะ แล้วต่อไปเราก็จะ นำแผ่นพลาสติกใสเนี่ยครับมาประกอบกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้สกอตเทปนะครับผมนี่ ในการประกอบ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผมรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนขอบที่มีสกอตเทปเกินมาเราก็ใช้กรรไกรตัด นะครับ อย่างนี้เลยครับผมโอเคนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราจะต้อง เอาเครื่องโทรศัพท์มานะครับผมแล้วเราก็พิมพ์คำว่าโฮโลแกรมนะครับผม HOLOGRAM นะครับผม มาพิมพ์อย่างนี้นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเจอหน้า วิดีโอแบบนี้นะครับผม ผมจะกดตรงนี้นะครับผมวิดีโอตรงนี้ วิดีโอก็จะมี4ทางอย่างนี้นะครับผมเวลาเรา จะเล่นวิดีโอ3มิตินะครับผม เราก็ จะเอาส่วนด้านล่างนี้นะครับผม วางไปที่ตรงกลางนะครับตรงลูกศรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่วางแบบนี้นะครับ นะครับผมเมื่อเรากดเล่นนะครับเวลาเรามองเนี่ยนะครับผมเราก็จะมองด้านข้างนี้นะครับ ถ้าเราปิดไฟ นะครับมืดหมดนะครับมันก็จะเป็นภาพ3มิตินะครับนี่ สมมติว่าเดี๋ยวผมกดอันนี้นะครับผม นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ให้มองด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราไป มองด้านข้างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพด้านข้างนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเราจะเห็น ผีเสื้อเป็นภาพนะครับลอยอยู่ ที่ ตัวจอพลาสติกนะครับผมที่เราทำเนี่ยนะครับถ้าเราปิดไฟนะครับผมจะสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปปิดไฟนะครับ นี่เลยครับสวยงามครับผม เป็นนกบินนะครับ ก็จะมีรูปต่างๆมากมายเลยนะครับผม สวยงามนะครับเปิดกลางคืนเนี่ยสวยมากๆเลย วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับผม เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่า ใครจะลองไป ทำประดับกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็สวยๆนะครับทำง่ายนะครับ นี่ก็เป็น วิดีโอ3มิตินะครับผมหรือว่า 3D hologram นะครับจาก โปรแกรมตัวนี้นะครับผม ก็ลองทำกันได้ดูนะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ที่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ